สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกจ้ามานี่ มาอีกแล้วจ้าพี่น้องมาหมองนี่พาพี่น้องมาเบิ่งหมองสวยๆงามๆหมองบ้านเมืองเขาเนาะว่าเป็นจังไดมาเบิ่งต่อจ้าเพราะว่าเฮามาบ้านเมืองเขาเฮาก็อยากให้เบิ่งไงเต็มตา เต็ม จุใจ มาจุใจพี่น้องผู้ใดอยากมากะ มาได้เด้อจ้ามาเบิ่งว่ามันสวยงามอีหลีบ่ว่าเห็นแล้วก็สิได้รู้ว่างามเป็นจังไดเนาะเขาว่า หลังจากนี้ไปว่าสิย่างไปอันหมอง บ๊อบบี้หมานะพี่น้องหมาที่ว่า มันตายมันเจ้าของมันตายก่อนแล้วก็มันก็บ่กินข้าวกินน้ำมันไปเฝ้าหลุมเจ้าของมันตลอดเลยนะจนอันราชินีได้กินข้าวก็เลยเอาข้าวมาให้มันกินมันก็บ่กินนะพี่น้องมันก็บ่กินมันก็ไปนั่งเฝ้าหลุมเจ้าของมันเป็นเดือนน่ะ มันตายเพราะมันตายแล้วเขาก็เลยฝังมันไว้ในนั่นโบสถ์นั่นเลยฝังไว้ในโบสถ์แล้วเป็นเขาก็เลยเป็นโบสถ์สัญลักษณ์ของนั่นน่ะ สัญลักษณ์นั้นทั้งเจ้าของหมาทั้งหมากระตายอยู่หมอง ย่างไปเบิ่งเขาพาไปย่างพี่น้องไปเบิ่งหมองหมาเนาะ บ๊อบบี้เพิ่นซื้อบ๊อบบี้ เพิ่นว่าอันสมัยก่อนมันบอกเป็นอันนี้เป็นเรื่องจริงนะพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ว่า เจ้าของหมาตาย เจ้าของหมาซื้อจอห์นเกรย์จอห์นเกรย์ล่ะจากย่ำเจ้าของเพิ่นตายมันก็บ่กินหยังนะพี่น้องมันบ่กินข้าวกินน้ำกินหยังทั้งนั้น มันก็ไปนั่งเฝ้าแต่เจ้าหลุมศพเจ้าของมันย่ำเจ้าของมันนั่น เขาเอาไปบ้านมันก็แล่นกลับมาคืนมันนั่งเฝ้าหลุมศพเจ้าของมันบัดนี้ควีนเพิ่นได้และทีนี้เพิ่นได้ยินข่าวเพิ่นก็เอาข้าวมาให้มันกินมันก็บ่กินนะพี่น้อง พอมันบ่กินแล้วพอมันบ่กิน มันก็นั่งเฝ้าอยู่หันเป็นหลายเป็นเดือนน่ะมั้ง มันตาย พอมันตายเขาก็เลยฝังมันไว้หันเจ้าของหมามันหักเจ้าของมันเนาะ มันหักเจ้าของมัน ยามเช้ายามแลงก็หอนได้นะ เพราะว่าเขาก็เห็นเจ้าของเขาเนาะเขาบอกหมาเห็นผี <laughs> แต่แล้วก็ พอมันตายเขาก็ฝังไปหันในโบสถ์นั่นเลยเป็นน้ำกันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าประวัติเขามาจังซี่เนาะจะมีเขาก็เล่าเรื่องในหันทุกอย่างเลยล่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน ว่าเป็นยัง น่ะพี่น้องเห็นบ่ เพิ่น สร้าง งามตึกรามบ้านซองเพิ่นบ้านเมืองเพิ่น ตึกรามบ้านซอง ฝนตกหน่อยๆที่พี่น้องฝนตกปล่อยๆนะ ฝนตกปล่อยๆฮะ แดด <laughs> ฝนตกแดดออก ดีจังเลย แต่ก็ยังตกปล่อยๆวี
真有明明就的感觉。
โอ้ยมีแดดทั้งพุ่นมีแดดโอ้ยดีจังเลย เจ้าของพื้นที่พี่น้องน้องเพิ่นอยู่นี่ โชคดีแต่ว่าเขามีเจ้าของพื้นที่ <laughs> มีหมู่มีพวกอยู่นี่ก็เลย มาก็บ่ต้องได้เช่าโรงแรมแพงมาอยู่บ้านเพิ่น มาอยู่บ้านเพิ่น น้องวีวันหันมา say hello ก็ก่อนเร็ว หันมา say hello สวัสดีค่ะ
จ้า
เจ้าของพื้นที่ได้มาอาศัยบ้านเพิ่นอยู่
ตามมาตามมา
เนี่ย ตามมาตามไปเพิ่นก็สิพาไปเบิง เพิ่นนำเที่ยว ไปพี่น้อง ไปพาไปเบิง
หนังสือพิพิธภัณฑ์ไหม
โอ้นี่ไงเป็นรูป นี่ไง เพิ่นมีรูปเพิ่นใกล้ฮอดแล้วพี่น้องใกล้ฮอดแล้วปะ ใกล้ฮอดแล้ว เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ ไก่มาฮอดเมืองแล้วมาฮอดเพิ่นรูปปั้นเพิ่นแล้วเพิ่นปั้นไว้เป็นสัญลักษณ์ผมได้พี่น้อง สัญลักษณ์เพิ่นผู้ใดมาจับจมูกเพิ่น ก็สิโชคดีเพิ่นว่าโชคดีเนาะเพิ่นจับจมูกเพิ่น นี่ lucky โชคดีพี่น้อง จับ เนี่ยเกรเฟล คนก็มาถ่ายรูปหลายๆคนมาถ่ายรูปนำเพิ่น โชคดี นี่ วีไปจับจมูกเร็วๆแล้วจะถ่ายก่อนพี่จะจับจมูก เพื่อโชคดีปีใหม่ จะถึงป่ะเนี่ย
ถึง
นี่ โชคดี เนี่ยเขาบอกเขาจับแล้วจมูกจนเป็นทองหมดแล้ววีไปจับไปจับ ต้องหุ้มอบเสาก่อนค่อยจับ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เขาบอกว่าจะจับแล้วจะโชคดี คนจับจนเหลือมเป็นทองหมดล่ะจมูกเพิ่นน่ะ ไปจับหนูจะไปจับจมูกมัน จับจมูกเกรเฟล ยืนโอบเสาโอบเสานี่แน่ คนจับจนจมูกเป็นทองหมดนี่โชคดีโชคดีปีใหม่ Merry Christmas <laughs> ขากบอ มองนี้ก็เป็นศพเขาอยู่หมองเพิ่นหลุมฝังศพเพิ่นอยู่หมองนี้พี่น้องนี่ หลุมฝังศพหมาตัวนี้เนาะ เกรเฟลเนาะ นี่โบสถ์นี่เพิ่นเอามาไว้นี่ ขอก็เลยจะพาไปเบิ่งหม่องเจ้าของเพิ่นนำ ประวัตินั่งเส้นนะพี่น้องประวัติประมาณสี่จ้ะโอเค we go นี่ จอนยังออกน้ำหนา แฟนหมู เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนี่พี่น้องเห็นบ่ What's it called? John Greyfell, yeah? Greyfell. What's the name? Greyfell, yeah?
Of the dog, yeah. Greyfell Bobby.
Greyfell Bobby นะพี่น้องนี่เพิ่นแบบวัดว่าเนี่ยพี่น้องนี่ เห็นบ่ เพิ่นก็สิ เอารูปไว้จังซี่พี่น้องเพิ่นเอารูปไว้ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ เพิ่นก็เลยพับโบสถ์นี่ก็เลยเป็นที่ฮู้จักในนามของ หมาตัวนี้ เกรเฟลเนี่ยหลุมฝังศพเพิ่นอยู่เนี่ยพี่น้องเนี่ยคือหลุมฝังศพเพิ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องหลุมฝังศพเจ้าของเพิ่นนำ นี่แหละผู้ใดมากอะมันมีประวัติเขาเล่าให้ฟังนำว่าจังใดจังใดเนาะ นี่เขานั่งเฝ้าเจ้าของเขาเขาก็ บ่กินข้าวกินน้ำเด้ บ่กินข้าวกินน้ำเอาไปไว้บ้านก็เห่าก็หอนออกมา ออกมาก็แล่นกลับมาคืนหม่องนี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องหลุมฝังศพเจ้าของเพิ่น เพิ่นก็เลยฝังสัญลักษณ์ทุกคนมากกับมาถ่ายรูปนำเพิ่นแล้วผู้ใดมากก็ไปจับจมูกเพิ่นเพื่อความโชคดีเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่ง หม่องหลุมฝังศพเจ้าของหมา ที่เพิ่นมานั่งเฝ้านะ อาจอนพาเดินนำหน้า ชื่อจอห์นเกรย์เพราะว่าปีนั้นก็เคยมาแหละนะพี่น้องนะแต่ข้อยก็บ่ได้เล่าประวัติเพิ่นสำคัญในเบิ่งเพราะว่าเฮาก็ รู้แต่ว่าประวัติแต่เฮาอธิบายบ่ค่อยเป็นว่าเป็นจังไดจังใดนะมื้อนี้ก็อธิบายฟังให้พี่น้องได้ฟังชัดๆนะว่า ประวัติเขาจังใดเนาะ เพิ่น ควีนก็ได้ยินข่าวสิเนาะเพราะว่าควีนมันก็ฮักหมาอยู่แล้วนะคิงอันราชินีเนาะ
John Gray.
เนาะพี่น้องเจอแล้วจ้าอันนี้พี่น้องเบิ่ง ขอบข้างนี่นี่ เจอแล้วนี่ ศพเจ้าของหลุมฝังศพเจ้าของเพิ่น หลุมฝังศพเจ้าของเพิ่นนี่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  นี่ไงเจ้าของว่า อังเกรจอห์นเกรย์ ตายเมื่อ 1858นี่นะจะเป็นเจ้าของหมาเกรเฟลบ๊อบบี้นะ เป็นเจ้าของหมาเนาะ ที่ว่าเจ้าของหมาที่ว่าอยู่เมืองหันน่ะเพิ่นมานั่งเฝ้าเพิ่น เพิ่นบ่กินข้าวกินน้ำเลยพี่น้องเพิ่นก็มาเฝ้านี่ล่ะ นี่ล่ะสัญลักษณ์ของเพิ่นที่ว่าหลุมฝังศพเพิ่นอยู่นี่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องจริง นะ That's true story, yeah, John?
Yeah.
That's true story ใช่ไหม
Yeah, he was a policeman.
นี่แหละ
<laughs> He was an actual Bobby.
เพิ่นก็มานั่งเฝ้านี่แหละพี่น้องเพิ่นก็มานั่งเฝ้านี่ เพิ่นก็มานั่งเฝ้านี่ ก็พอสู่ฟังนะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นก็มานั่งเฝ้านี่แหละนี่ นั่งเฝ้าหมองเจ้าของนี่มองนี่ เนี่ยเพิ่นมานั่งเฝ้าหมองนี่ มานั่งเฝ้านี่แล้วก็เพิ่นก็ตั้ง เอาไปบ้านเอาไปหยังก็บ่กินบ่กินบ่นอนนะพี่น้องเพิ่นก็ฮ้องฮ้องปล่อยออกมาก็แล่นมาหมองหลุมฝังศพนี่นอนหลุมฝัง How many day and then they die? How many day until they die? Too many day?
Too many days, yeah.
They stand.
1850.
No, I say how many day dog die and after he die, after the owner die.
Oh, I don't know. It was a long time anyway. A long time, but I don't know.
They not eat, they not anything. They not, the dog not,
No, he always come back to the grave and lie on top.
the Bobby not eat, yeah, not eat anything.
People feed him.
People feed them, but they not eat.
I think he is eat.
นั่นแหละนั่นแหละเพิ่นก็มาเฝ้ามื้อนี้พี่น้องเพิ่นก็มาเฝ้ามื้อนี้ละ เพิ่นมาเฝ้ามื้อนี้ เพิ่นก็แล่นมาเฝ้าแต่หลุมฝังศพเจ้าของเพิ่นมานั่นโดนนะประมาณสัก I think about 2-3 months and then they die, yeah.
It must be a long time.
หมาบ๊อบบี้อายุ16ปีเพิ่นตายตอนเพิ่นอายุ16ปีนะพี่น้อง นี่แหละเพิ่นก็ตายแล้วเพิ่นก็สัญลักษณ์พับนี่อ้อโบสถ์นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ โบสถ์นี่ก็จะเป็นโด่งดังกับอันหมาตัวนี้หมาบ๊อบบี้ตัวนี้โบสถ์นี่ก็จะมีสัญลักษณ์เมียนรูปภาพเป็นอย่างนั้นนะพี่น้องมีรูปภาพเป็นหลายนะมีรูปภาพมีหยังหลายในหันเนาะคนก็มา เบิงคนก็มาเบิงอันนั้นนะคนก็มาอันนี้คือปราสาทเพิ่นนะพี่น้องเนาะปราสาท
That doesn't make sense.
โบสถ์ฝรั่งก็คือโบสถ์ก็คือปราสาทเพิ่นนั่นแหละบ้านเฮาก็เอิ้นปราสาทเนาะนี่
Dog
สมัยนี้ก็เป็นปราสาทเพิ่น
72.
นี่แหละ
But according to that, I died 1878.
ในโบสถ์นั่นก็สิมีแต่รูปอัน
That's wrong.
หมานี่แหละ
Didn't die young.
รูปหมารูปประวัติเขาเพิ่นมาจังใดจังใดนะพี่น้องในโบสถ์นะแต่ข่อยก็สิบ่ได้เข้าไปนะเพราะว่า ฝนตกน้ำก็สิไปทางอื่นน้ำนะพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆว่าเป็นจังซี่บ่ประวัติหมาตัวนี้เป็นจังไดเนาะ นี่แหละเพิ่นก็มานั่งเฝ้านี่แหละพี่น้องเพิ่นก็มานั่งเฝ้านี่ จนเจ้าของจนเพิ่นตาย ตายแล้วก็เอาไปฝังหมองหน้าโบสถ์เลยเอาเพิ่นไปฝังหมองหน้าโบสถ์ เพิ่นมาหลุบนอนนั่นเฝ้าเจ้าของเขามานอนเฝ้าเจ้าของเขาเนาะ จนเจ้าของเขาตายเอาจนตัวเขาตาย เขาไม่กินไม่อะไรเนาะ เอาไปไว้ที่บ้านก็ต้องเห่าต้องหอนนะเพิ่นนะ ก็เลยกลับมาคืนนะพอเขาตายเขาก็เลยไปฝัง โบสถ์นี้ก็เลยโด่งดังกับ หมาบ๊อบบี้ไปเลยเนาะ
I'm not sure if I believe that. I thought Bobby's been 14 years.
The own Bobby 16.
14 years he lie on top of grave.
Oh, really? มันก็เบิ่งประวัติพี่น้องเนาะ
He gave it I don't think I
พาพี่น้องมาเบิ่งประวัติคร่าวๆว่าเป็น อันนี้เป็นเรื่องจริงนะพี่น้องเป็นเรื่องคือหมาแสนรู้เนาะหมาบ๊อบบี้เพราะว่าฝรั่งเพิ่นก็มักสัตว์เนาะเพิ่นก็มักหมาบางอย่างนะเพราะเฮาก็อยากเบิ่งเนาะว่าหมาที่ว่าฮักเจ้าของซื่อสัตย์ต่อเจ้าของเนาะ เฮาก็อยาก เบิ่งเล่าเรื่องดีๆที่เฮามาเที่ยวให้เบิ่งว่าเป็นจังไดคนก็มาเที่ยวหลายๆพี่น้อง คนมาเที่ยวคนมาเบิ่งหลายล่ะพี่น้องกันบ่ เพิ่นก็มาเที่ยวนะ เพิ่นก็มาเบิ่งมาอธิบายว่าเป็นจังไดจังไดนำเนาะพี่น้อง คนก็มาเบิ่ง เพราะว่าตรงนี้มันโด่งดังกับอันนี้โบสถ์นี่เป็นโด่งดังกับหมาตัวนี้ นะ ล่ะพี่น้องจังไดก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหม้องนี้เนาะว่าเป็นจังไดเฮามาเบิ่งจักเล็กจักน้อยว่าผู้ใดมาเที่ยวหม้องนี้ก็จะได้รู้ว่าประวัติหมาตัวนี้เป็นจังไดประวัติเขาเป็นจังไดมาจังไดเพราะว่ากันพับนี่ นะเอาแบบอันโบสถ์นี่ หมาตัวนี้เนาะ จังไดก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องจังไดก็ไปกันได้จากฝนตก ฟ้าวไปนะพี่น้องนะจังไดก็ไปพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะโอเคจ้า สวัสดีค่ะ